สวัสดีค่ะหมอน้ำหวานนะคะ วันนี้หมอก็จะมา ชวนคุยนะในเรื่องหนึ่งที่ ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยมีคุณหมอสูท่านไหนนะออกมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับข้อมูลในการ ที่เราจะเลือกตรวจนะคะตัว NIPT นะคะหรือ Non-invasive Prenatal Testing นะคะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเรียกง่ายๆว่า NIPT นะคะในปัจจุบันเนี่ยเทส ในตลาดมันมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะก็มีหลายยี่ห้อมากเลย นะคะ จนบางทีเนี่ยคุณแม่เนี่ยอาจจะเลือกไม่ถูกงงกันไปเลยก็มีนะคะก็คือ มีหลายยี่ห้อหลายราคานะคะหลายแพ็กเกจในการเลือกตรวจนะคะบางทีเลือกตรวจไปได้ในถึงของกลุ่ม Micro Deletion เลยก็ได้ นะคะ ซึ่งโอ้โหแบบก็มีมากมายเลยนะคะสำหรับที่แบบว่าที่เราจะเลือกตรวจได้นะคะแต่หมอจะบอกนี้ว่าการแบ่งกลุ่มจริงๆของเทสที่มีในตลาดตอนนี้มีแค่ใหญ่ๆ2กลุ่มเท่านั้นนะคะ คือกลุ่มที่ ใช้วิธีตรวจนะคะ แบบที่เราเรียกกันว่าเป็นวิธีที่เฉพาะเจาะจงนะคะในการที่จะ ตรวจหาโครโมโซมนะที่ เราสนใจเท่านั้นเนี่ยเราเรียกว่าวิธีนี้ว่า SNP based นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมียี่ห้ออะไรบ้างก็จะมีแค่ Panorama ซึ่งเป็น ผู้คิดค้นวิธีการตรวจแบบเนี้ยตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีเจ้าเดียวเท่านั้นที่ถือลิขสิทธิ์อยู่นะคะซึ่งเราเรียกวิธีนี้ว่าตัวการตรวจโดยใช้ เทคโนโลยีที่ เรียกว่า SNP based นะคะจำมันนี้ไว้ก่อนเนาะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็นการใช้นะคะการตรวจโดยทั่วไปนะคะโดยการเขาเรียกว่าเป็นการตรวจที่ใช้กันทั่วไปนะตามตลาดในตลาดทั่วไปนะคะ ซึ่งมีหลายยี่ห้อมากหมอไม่ขอพูดละกันมันเยอะไปหมดนะคะตอนเนี้ย นะคะแล้วก็ เร็วๆนี้นะคะก็มีนะคะศูนย์วิทย์ของไทยเนี่ยแหละค่ะที่พัฒนาการตรวจนะคะอีกแบบหนึ่งขึ้นมาอีกนะคะเขาเรียกว่าเป็นการตรวจโดยใช้วิธี FISH นะคะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ใช้ในการตรวจเพิ่มขึ้นมาเป็นวิธีที่3นะแต่อันเนี้ยยังไม่ได้แพร่หลายนะคะหมอเลยขอพูด แค่2วิธีนี้ก่อนนะคะส่วนวิธีที่3ที่ นักวิทยาศาสตร์ของไทยเนี่ยเพิ่งคิดมาเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็เริ่มมีที่ใช้แล้วนะคะในโรงเรียนแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเริ่มนำมาใช้นะคะเพราะว่ามีข้อมูลว่ามันก็ได้ความแม่นยำที่เท่าๆกันเหมือนกันนะคะ ทีนี้หมอจะบอกว่ามันมีข้อมูลอันนึงนะคะที่ไม่ค่อยมีหมอคนไหนพูดถึงเวลาที่เขาจะแนะนำ การเลือก test ให้คนไข้นะคะ ซึ่งสำคัญมากนะ แล้วหมอก็จะพูดกับคนไข้หมอทุกคนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะการตรวจคัดกรองนะโครโมโซมก่อนคลอดเนี่ยจริงๆเนี่ยเราควรจะเลือกตรวจนะคะเฉพาะโรคที่มันพิการรุนแรงก็คือสมมุติว่าโครโมโซมอันเนี้ยเขาเรียกว่าต้องเป็นถ้ามันผิดปกติแล้วมันจะก่อให้เกิดภาวะพิการรุนแรงจนน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะมีชีวิต ได้หลังคลอดนะต่อได้หลังคลอดคือมีชีวิตยืนยาวต่อได้หลังคลอดหรือว่าส่งผลให้เกิดทุพพลภาพรุนแรงนะในการใช้ชีวิตในอนาคตของน้องซึ่ง โครโมโซมเหล่านี้ถ้าตรวจเจอ จะสามารถเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้นะคะข้อแรกนะคือ จุดมุ่งหมายในการตรวจคัดกรองเราตรวจนะคะเพื่อที่จะหาโครโมโซมที่ผิดปกติแล้วทำให้เด็กพิการรุนแรงและไม่สามารถมีชีวิตต่อได้เพื่อที่จะเลือกยุติการตั้งครรภ์ก่อนที่จะคลอดนะคะเพราะฉะนั้นจะมีโครโมโซมบางอย่างนะคะที่ถึงจะผิดปกติแต่ก็ไม่ได้อยู่ใน choice ที่ จำเป็นต้องยุติการตั้งครรภ์อันนี้ถ้าตรวจเจอ ต้องคุยยาวเลยว่าเราจะเอายังไงต่อเราสามารถเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้ไหมซึ่งก็ตอบว่าทำได้นะคะถ้าเกิดว่า มันส่งผลกระทบต่อภาวะจิตใจของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาอีกทีนึงนะคะ ต่อมาคือ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกตรวจเยอะนะคะสิ่งที่จะตามมาแน่ๆคือ เราต้องรับให้ได้ว่าสมมุติว่า test ที่ตรวจมานะคะ มันเป็นบวกซึ่งมันอาจจะเป็นบวกลวงได้นะคะเราก็อาจจะต้องไปเพิ่มโอกาสที่เราจะต้องไปเจาะน้ำคร่ำเพื่อที่จะ confirm นะ จากที่เราเจาะตัวเนี้ยเพื่อที่จะลดโอกาสการเจาะน้ำคร่ำนะคะก็คือเจาะตัวเนี้ย ความแม่นยำมันเยอะใช่ไหมมันอยู่ประมาณ 99.2% อะไรเงี้ยถ้าเรามุ่งหวังว่าเราเจาะตัวนี้แล้วเราจะลดโอกาสการเจาะน้ำคร่ำ แต่กลายเป็นว่าถ้าเราเลือกการตรวจที่เยอะเกินไปนะคะโอกาสที่จะเจอผลบวกที่เป็นบวกลวงก็มีนะ แล้วมันจะไปเพิ่มโอกาสการเจาะน้ำคร่ำซึ่งมันก็จะทำให้เราต้องกลับมาเหมือนเดิมคือเสี่ยงแท้งอีกนะคะโดยปกติการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยจะอยู่ประมาณ เสี่ยงแท้งประมาณ 0.5 ถึง 1% นะคะแล้วก็มันสร้างความกังวล ให้คุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันจะเป็นผลบวกลวงอีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นผลจริงนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมคือข้อดีของเขาอาจจะเรื่องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะคลอดถูกไหมคะว่าจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างในการดูแลน้อง แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่พร้อมที่จะดูแลน้องเนี่ยมันก็อาจจะ ต้องคุยกันยาวนะคะว่าเราจะ เอาน้องไว้หรือว่า ยุติการตั้งครรภ์ นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย พวกสเปกตรัมของเรื่อง microdeletion นะคะหรืออะไรพวกนี้ มันค่อนข้างกว้างนะคะเด็กบางคนเนี่ยแทบจะเหมือนเด็กปกติเลยด้วยซ้ำแต่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กบางคนก็อาจจะมี IQ ที่ต่ำนะคะที่อาจจะไม่สามารถได้ไปเรียนทันเด็กคนอื่นหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการพัฒนาการของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีได้นะคะรวมถึงความพิการต่างๆของหัวใจหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่พวกนี้นอกจากผลพวกนี้แล้วที่เราตรวจยืนยันแล้วเนี่ยมันจะต้องไปเข้าสู่กระบวนการการอัลตราซาวด์โดยหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกเพื่อหาความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ก่อนคลอดอยู่แล้วด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเราพบว่าน้องไม่มีความผิดปกติอะไรเลย ทีนี้เราจะต้องคิดหนักแล้วว่าเราจะเอาน้องไว้หรือเราจะยุติการตั้งครรภ์นะคะ อันนี้คือประเด็นที่2อ่ะยาวนิดนึงนะคะคลิปนี้เนาะ ส่วนประเด็นที่3อันเนี้ยไม่ค่อยมีใครบอกเลยนะคะก็คือ การตรวจที่ เยอะหลายตัวเกินไปนะคะ โดยเฉพาะวิธีที่ใช้อยู่ในตลาดทั่วไปก็คือเป็นการตรวจแบบ การ วัดปริมาณนะคะ มันจะส่งผลทำให้ความแม่นยำในตัว test หลักที่เราสนใจนะคะก็คือไตรโซมี13 18 21หรือว่าดาวน์ซินโดรมเนี่ย มันลดลงนะจากที่มันควรจะแม่นยำมากคือ 99% มันอาจจะลดทอนลงเพราะว่าเราอะตรวจโครโมโซมแท่งอื่นด้วยหลายๆตัว นะอันนี้จากข้อมูลที่หมอ รู้มานะคะ เพราะฉะนั้น นะ เราต้องเสียความแม่นยำของโครโมโซมหลักที่เราอยากรู้เพื่อที่จะไปแลกกับการรู้ในสิ่งที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ยุติการตั้งครรภ์ด้วยซ้ำ นะคะ ทีนี้คำถามก็มีว่า อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตรวจโครโมโซมแท่งอื่นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกผิดปกติต้องบอกอย่างนี้ว่า มันมีการอัลตราซาวด์อยู่แล้วนะคะในไตรมาสที่2นะคะที่ถ้าเราทำกับคุณหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกเนี่ย มันก็จะสามารถคัดกรองความผิดปกติได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นความผิดปกติรุนแรงนะคะแล้วเราสงสัยว่ามันจะสัมพันธ์กับโครโมโซมเราก็สามารถ ไปเจาะน้ำคร่ำใน step ถัดไปได้นะคะ ที่หมอเคยเจอก็คือเป็นพวกไตรโซมี22อันเนี้ยก็อาจจะเด็กอาจจะมาด้วย แขนขาสั้นหรือว่าน้ำคร่ำเยอะอะไรเงี้ยก็คือมันก็สามารถที่จะเจอความผิดปกติได้นะคะ ทีนี้เขาก็เลยมีคำแนะนำมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยการตรวจNIPTเนี่ยนะคะ ควรจะตรวจเฉพาะคู่ที่เราสนใจและจำเป็นจริงๆเท่านั้น นะคะโดยมาตรฐานทั่วไปก็คือคู่ที่13 18 21แล้วก็โครโมโซมเพศเท่านั้นเอง นะคะซึ่ง การตรวจนะคะโดยใช้วิธี SNP base นะคะของ Panorama เนี่ย มันจะให้ความแม่นยำนะคะได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเป็น test ที่ แนะนำให้ใช้ในการตรวจสามารถตรวจในครรภ์แฝดได้ด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็คิดว่าข้อมูลพวกนี้คุณแม่ต้องไปตัดสินใจเองแล้วแหละว่าคุณแม่อยากรู้กว้าง รู้เยอะ นะคะแต่ความแม่นยำลดลงอาจจะลดลงไม่มากนะคะ หรือ อยากรู้ที่จำเป็นที่สำคัญที่ต้องยุติการตั้งครรภ์แล้วความแม่นยำเยอะ นะคะ ซึ่งหมอไม่สามารถที่จะ เลือกแทนได้แล้วนะคะทีนี้ทุกอย่างอ่ะมันคือสิ่งที่คุณแม่ต้องตัดสินใจเลือกในการที่เราจะซื้อเทสอันหนึ่งนะคะ ราคาสมเหตุสมผลไหมวิธีการตรวจนะคะว่าเป็นวิธีไหนนะคะแล้วก็ความแม่นยำนะคะในการที่จะอ่านผลการมีการรับประกันผลอย่างเงี้ยนะคะก็ ศึกษากันให้ดีนะคะก่อนที่จะเลือกตรวจนะคะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราที่เสียไปเนี่ยจะต้องคุ้มค่านะคะและสำหรับใครที่กังวลจัดๆนะคะแล้วก็ ไม่อยาก เขาเรียกว่า วัดดวงกับอีก 2% หรือ 1% ที่มันไม่เที่ยงเนี่ย ให้พาร์ทไปเจาะน้ำคร่ำเลยนะคะเพราะอันนั้นเป็นการตรวจวินิจฉัยนะคะถ้ารับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการแท้งบุตรได้คืออยู่ที่ประมาณ 0.5% เนี่ย ก็คือพาร์ทไปเจาะน้ำคร่ำได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลาระหว่างทางตรงนี้นะคะในการที่จะเลือกโอเคสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะคะสำหรับข้อมูลนะคะบ๊ายบายค่ะ